ควายอ่าง
พี่น้อง
เชื่องเลี้ยงง่ายครับ
อ่างใหญ่พร้อมยาวพร้อมนะครับเด้อ อ่างต้องบอกว่าก้นบาทเลยล่ะนี่
เล็บตีนเล็บน้อยงาม
เสียดายบ่มีลูกให้เห็นเนาะ สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพหลักขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับพี่น้องครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 รายการควายไทยสร้างรายได้ของช่องเก้าชนะจนพาพี่พาน้องมาอยู่ตลาดนัดบ้านชาดตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นคือเก่านะครับเนาะ ครับพี่น้องครับก่อนอื่นที่สิเข้าสู่บรรยากาศจังใดก็ขอขอบคุณไปยังอาจารย์วันเพ็ญและทีมงานบริหารตลาดแห่งนี้นะครับเนาะที่อนุเคราะห์สถานที่ให้เก้าชนะจนได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอดีๆให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมครับ ครับโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ผ่านมาทางนี้เนาะครับเนาะ แวะเยี่ยมชมตลาดแวะเยี่ยมชมบรรยากาศจริงมาต่อรองราคาจริงที่แตกต่างกันส่ำใดพี่น้องครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องก็สิพาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของคลิปมื้อนี้ก็สิขออนุญาตทิ้งท้ายคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หอยทรายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหอยทรายขออนุญาต
ครับผม
ถามเบอร์โทรเพื่อพี่น้องครับ
ครับผม ครับกำลังต่อ
อ้าวบ่เป็นหยังอ้าวเบอร์โทร
ครับผม 0933084167 ครับ
ครับหอยทรายชัยภูมิเนาะ
ครับผม จากชัยภูมิหนองบัวระเว
น้องบัวระเวครับผม
ครับผม
จูงอยู่นี่สูงๆแม่ใหญ่ๆเปิดไว้เท่าไหร่
ครับ เปิดไว้15แม่ลูกลูกตุ้มย่าม
ลูกผสมบ่นี่
ครับลูกตุ้มย่าม
แม่เขานี่สาย
แม่สายมูลาผสมพามาเป็นไทยแล้ว
พาไทยมาแล้ว
ครับ
พาไทยมา
ออกตาแต้มแก้มจ้ำเหมือนแล้ว
หลายแล้วเพราะว่าตาแต้มแล้ว
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องมีเบิดแล้ว
ครับ แต่เขายังเป็นมูล่าอยู่เนาะ
แต่เขายังติดหน่อยนึงครับ
บ่เป็นอย่าง
ครับ
ไปพัฒนาได้ลูกมาไทยหมดแล้ว
ครับ กล้วยลูกแรกครับผม
ควายลูกแรก
ครับ
ท้องว่างบ่ครับเนี่ย
ท้องว่างครับตอนนี้ว่าง
โอ้ท้องว่างอ่างใหญ่ๆ
ครับลูกมันได้2 เดือน
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไป15
15พร้อมลูกสาว
ครับลูกสาว
เอานี่ลูกสาวครับมาไทยหมดแล้วเนี่ยงามๆเจ้าเนื้อ ไทยสวยๆ พี่น้องก็นี่ให้ความสนใจหลายเพิ่นเด้อครับเด้อ บ่ฮู้ว่าสิทันราคาอยู่นี่บ่เนาะ <laughs> อาจพี่น้องในตลาดอาจสิเอาไปก่อนก็ได้อ้าวชมต่อครับพี่น้องนี่ สูงหลายปานใด
สูง137ครับ
137ครับพี่น้องเจ้าเนื้อ ใหญ่ๆเดี๋ยวเมืองชมอ่างด้านข้างนี่ครับพี่น้องนี่ อ่างใหญ่ๆพี่น้องก็ให้ความสนใจหลาย พร้อมกับลูกสาวนะครับได้เปิดไว้15ท้องว่างพี่น้องพร้อมที่สิหาพ่อใหม่ให้อีกนี่ เชื่องๆนิ่งๆ พี่น้องให้ความสนใจอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาด้วยครับเด้อ เขาให้ลูกจักตัวแล้วครับ
กล้วยลูกแรกครับ
โอ้ค่อยลูกแรกนี่ครับลูกสาวเอาเรื่องลูกมึงลูกสาวก่อนเลยเนี่ยเอา
สาวลูกแรก
ถ้าไอ้สวยๆลูกสายใดนอ มีสาย
เพราะว่า สายอันเพชรอุดรแต่มันไม่มีใบไม่หลอดครับ
บ่มีเอกสาร
ไม่มีเอกสาร
ก็เป็นได้แค่บอกว่าเป็นสายเพชรอุดรเนาะ
ครับ เป็นว่าใบมันเสียสั่น
จักเดือนแล้วนี่โอ้
2 เดือนครับ
ตันตกลูกเลยพี่น้องว่ามึง พลังน้ำนมเข้า2 เดือนนะครับเด้อนี่เขา นี่2 เดือน มึงชมกับแม่นะครับเด้อ โอ้ ราคาถือว่า คันก่อนหน้านี้นี่ราคานี่บ่ได้ดอกเนาะ
บ่ได้ครับ
ช่วงนี้ถือว่าลงแน่บ่
คือพ่อนช่วงนี้เราว่านิ่งครับนิ่งอยู่
ราคานิ่งอยู่เนาะ ครับ พี่น้องเท่าที่เมืองท่านตอนเมื่อก่อนหลายๆเดือนมาบ่ได้ดอกเนาะ
ครับแม่น
ครับพี่น้องก็ลองเอาไปเก็บไว้เมืองเนาะครับเนาะ
อันแม่สาวไม่นึงอันอาจารย์
สายมูล่า ตัวใดอีก
อาจารย์จุมาเด้อลูก
อ้าวขาดอีกแม่สาว
จุมาพี่จุมาพี่ จับไว้เพียง
ให้น้องจับไว้เลยครับ
จับไว้จับไว้ดึงไว้
อ้าวจับไว้ใกล้ๆนี่ละ บ่ออกกล้องดอก
ย่าน
<laughs> ย่านหยัง <laughs>
แม่สาวน้อยครับ
อ้าวนี่แม่สาวน้อยเอา
เปิดไว้35
เปิดไป 35สายเลือด
35,000 ครับใช้ บ่ฮู้ครับบ่ฮู้ซื้อมาตลาด
บ่ฮู้เอาเป็นบ้านๆเนาะ
ครับแต่หน้าเต้าเขาดี
หน้าเขาดีเอาหน้าเขากว้างดีพี่น้องทางเขาพุ่นน่ะ
แข้งขาใหญ่
กว้างดี
ต่อรองได้ครับ35ต่อรองได้
35 ก็ต่อรองได้อีก
ครับ แข้งขาเขาใหญ่ดี
มื้อนี้ต้องบอกว่าพี่น้องอย่าพลาดนะครับเด้อมึงให้จบคลิปเพราะว่ามีแต่สิ่งดีๆราคาน่าสนใจทั้งนั้นเลยเอาน้องหมุน
ครับ หางก็ดีครับ
มึงหาง
หางเป็นขั้วหางใหญ่ดี
เล็บเขาลอยดี
ขาดน้ำเลี้ยงครับเพื่อขาดน้ำเลี้ยง
นี่ขาดน้ำเลี้ยงก็ซื้อโครงสร้างเขาดีครับพี่น้องจักเดือนก็
ครับ ก็เดี๋ยวประมาณ13-14 เดือนนั่น
ประมาณ13-14 เดือนนะครับเด้อเมืองจากเขาก็ยังบ่ทันจับเหลี่ยมอยู่
ครับ
ก็ประมาณในเกณฑ์นี้อ่างก็ใหญ่อยู่เนาะพุ่นน่ะ
ครับขาดน้ำเลี้ยงครับ
โครงสร้างใหญ่
ผมสั่งไงแต่ขาดน้ำเลี้ยง้
โอ ครับพอเอาไปไว้เด้อพี่น้อง
แข้งครับแข้งขาใหญ่เป็นตะไปต่อยอดครับ
ครับ ขาดแต่น้ำเลี้ยงเอาคันได้น้ำเลี้ยงดีๆเจ้าเนื้อขึ้นมาเลยแล้วเนาะ
ครับผม
ราคานี่ก็ต่อได้นิดหน่อยแล้วเนาะ
ครับครับต่อได้ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้องของห้อยไส้ก็มีให้ชม2ตัวมีแต่คุณภาพทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ ลูกสาว2 เดือนพี่น้องเขาบ่ทันได้โพซ้ำนี่ <laughs> โอ้ถ่ายสวยๆเลย15เลยครับเด้อแม่เขาให้นมน้ำนมดีทีเด็ด
ครับ ครับต่อรองได้ครับที่หาต่อรองได้
ต่อรองได้อีก
ครับต่อรองได้
น่าสนใจทีเด็ดเลยครับคอกนี่ทั้งแม่สาวทั้งแม่โคมแม่ลูก พี่น้องครับจังไหนก็ลองโทรสอบถามมาเมืองหาเทียยังเหลือจากพี่น้องในตลาด
ครับผม
หอยซ้ายขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ห้อยโกค่ะ อยู่บ้านหนองคูขาดค่ะ
หนองคูขาด
ค่ะ
ตำบลใด
ตำบลหนองคูขาดค่ะ
ครับผม มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่ค่ะ
ครับ บอกพี่น้องนะ
0879512279 ค่ะ
ครับผม ที่จูงอยู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่
เปิด 52,500 ค่ะ เพราะ ค่ะ
52,500เป็นควายจังไดล่ะครับนี่
ควายแม่สาวท้องแรกค่ะ
เมียสาวท้องแรกสูงหลายปานใดล่ะ
สูง 132 ค่ะ
สูง132ครับพี่น้อง มื้อนี้กับ ชมควายเมียสาวกันเลยครับ 52,000ท้องจักเดือนแล้ว
ท้อง 3 เดือนค่ะ
ท้อง3 เดือนกับพ่อจังไดครับ
ทับพรควายฟาร์มนะคะ
เป็นทับโตเนาะ
ค่ะ
ทับควายฟาร์ม ด้วยครับ52ต่อได้อีกบ
ต่อ่ได้อยู่ค่ะ
ต่อได้อีก เป็นสายใดครับสายบ้านๆที่คือจังใดสายเลือดบ้านๆเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับพี่น้องเป็นสายเลือดบ้านๆส่วนสูงประมาณ132มีตำหนิบางใดบ่
บ่มีเด้อค่ะ
บ่มีตำหนิเมืองนมนะครับเด้อเต้านมสวยๆระยะห่างพอดี อีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับขออนุญาตถามซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพื่อพี่น้องครับ
ให้นมครับผม
ครับผมจากใดก็
เบอร์โทร
ที่อยู่บ้านใด
บ้านหานนท์ศิลาครับผม
โนนศิลาขอนแก่นนะครับเนาะ
ครับผม
ครับเบอร์โทรศัพท์
081ครับ5572690ครับผม
ครับมื้อนี้จุงอยู่นี่มีแต่สาวน้อยเตี่ย
ครับผมกับตัวผู้ครับผม
โอ้ตัวผู้ทั้งผุ่นกับแมนเนาะ
แม่นครับผม
ครับเอาชมสองสาวนี่ก่อน ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้มีสายเลือดใดเนี่ย
ก้าวเจริญครับผม
โอ้เก้าเจริญมีเอกสารบ่ล่ะครับ
บอครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้77,000ครับผม
77,000เป็นเก้าเจริญบ่มีเอกสารเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับเนี่ย
5 เดือนครับผม
5 เดือนแล้ว นี่ได้ครับได้5 เดือนแล้ว เดี๋ยวขอชมอีกด้านหนึ่งครับ ครับผมเมืองไทยให้พี่น้องเมืองไทย เดี๋ยวครับถ่ายชมเมืองชมเมืองเจ้าเนื้อ เก้าเจริญจักเดือนก็
5 เดือนครับผม
5 เดือนอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ลูกเบิ่มครับผม
ลูกเบิ่มมาเทียบกันหนึ่งเด้อครับเด้อ ลูกเบิ่มกับลูกเก้าเจริญอัตลักษณ์ชัดเจน นี่นะครับเด้อ ใส่เมืองชมด้านข้างแน่
ครับผม
ให้พี่น้องชมนะครับเด้อ ตัวนี้ลูกเบิ่มมีเอกสารบ่ล่ะครับ
มีเอกสารครับผม
ตัวนี้มีเนาะ
ครับผม
เอกสารครบเลยครับได้เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้55,000ครับผม
55,000คือกันนะครับเนาะแต่ตัวนี้ก็สิสูงกว่า ได้ส่วนสูงกว่าเนาะ
ครับผม
มีเอกสารพร้อม บัดนี้ ต่อได้อีกบ่นี่
รอต่อได้ครับผม
ต่อได้อีกพร้อมนะครับเนาะอัตลักษณ์ต้องบอกว่าชัดเจนตาแต้มอ่องคอกำไลขาถุงเท้าครบเนาะ มีตำหนิบางใดบ่ครับ
บอครับผม
หางกับบ่ดอกดอกเนาะ
มีตำหนิรับคืนครับ
ประกันตำหนิรับคืนเอาเมืองไทยสวยๆ55ไปพัฒนาต่อ นี่ได้ครับเด้อ นี่
ตัวนี้55,000ครับ55,000ครับ
สวยๆเลยครับเด้อ55ไปเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงพัฒนามึง เอกสารครบเนาะ
ครับผม
ครับใส่มีตัวใดอีกให้พี่น้องชม
นี่ครับ
นี่บ่
ครับผมพอโกโก้ นี่ครับผม
อันนี้เปิดได้ไหนแม่ลูกบ่คือจังได
แม่นางครับผม
แม่นางอ๋อแม่นาง
ครับผม
ยังบ่ทันได้ผสมเนาะ
ยังครับผมสาวหน่อยครับ
สดๆอยู่แม่นางจักเดือนครับนี่
55,000ครับ ไอ้นี่ ปีกว่าครับ
ปีกว่าเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้75,000ครับ
75,000โอ้อ่างใหญ่ๆเลยพี่น้อง อ่างใหญ่สูงหลายไปได้130ไป
128.9ครับ
28 29เนาะ
ครับผม
ยังบ่ทันได้ฮอด130เด้อครับเด้อ นี่ เจ้าเนื้อ ราคานี่ก็ต่อได้อีกอยู่เนาะครับเนาะ
ต่อได้ครับผม
ราคาเปิดไว้
เหลืองๆครับผม
นี่เล็บสวยๆเอิกบกพร้าวใหญ่ๆ สายใดเนี่ย มีสายเลือดบ่หรือบ้านๆ
อันนี้ บ้านๆครับ
เอาตีบ้านๆตัวเนาะแต่เขาโครงสร้างดีเจ้าเนื้อดีนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
เปิดไว้ที่
75ครับผม
70 75 75อีกมุมหนึ่งอาจสิมืดนะครับเด้อ
ครับผม
แม่นางแม่นางเมืองไทย เมืองไทยเมืองแผ่นหลังครับพี่น้อง นี่ มีตำหนิบางใดบ่
บอครับผม
ตำหนิก็บ่มี
ตำหนิมีตำหนิรับคืนครับผม
สวยๆ ตำหนิบ่มีแถมต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
ข้างๆกันเด้ครับเป็นสายใด ตัวผู้ตัวผู้ดิ
ตัวผู้ลูก เบิ้มพลานครับ
โอ้เอาหาเทียพี่น้อง
7 เดือนครับผม
หาเทียพี่น้องอยากหาพอคุ้มฝูง
7 เดือนครับ
อ นาคตพอคุ้มฝูงเปิดเท่าใดก็
เปิดไว้35ครับผม
35โอ้พี่น้อง35ครับ
7 เดือนสูง125ครับ
สูง125เบิ่มลูกเบิ่มเตี้ย
ครับผม
ลูกเบิ่มรอๆครับพี่น้องเอาไปพัฒนาจะไป ไว้คุ้มฝูงไว้จับสัตว์ เมืองไทย นี่ครับอีกมุมหนึ่ง หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยจักเดือนครับนี่
7 เดือนครับผม
7 เดือน หนุ่มน้อย7 เดือนเอาไว้เป็นจับสัตว์ก่อนนะครับนะไว้อนาคตเพื่อดีกับคุมฝูงต่อได้ อ่ะเสียขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับครับผม
น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซื้อน้องยังก่อน
บอลครับน้องบอลครับ
บอลจากใดนะ
อยู่บอระบือครับ
บอระบือสารคามเนาะ
เนียนครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยนะครับ
061-158-5219
ครับผม
บอลบอระบือครับ
มาเมืองสาวหน่อยเนาะ
ครับเปิดไว้39,000ครับต่อรองได้อีกครับนี่
39ต่อรองได้
ครับ
พี่น้องเมือง 39เป็นสายเลือดใด
สูงประมาณ120ครับ บ้านๆครับบ้านๆบ้านๆครับ
บ้านๆสายเลือดบ้านๆจักเดือนแล้ว
ประมาณ10 เดือนครับ
ประมาณ10 เดือนสายเลือดบ้านๆ
ครับสูง 120 บวกครับ
เปิดเท่าไหร่ก็
เปิดไป39,000ครับ ครับต่อรองอะไรอีกนะครับนี่
39 โอ้ เจ้าเนื้อเจ้าเนื้อต่อรองได้
ครับ เชื่องเชื่องครับกินเก่งกินเชื่องเชื่อง
ควายจากบลบือถิ่นควายงามเลยเนาะนี่
ครับ
บอลบลบือใกล้ๆกับบินบลบือเนี่ยเนาะ
ครับ <laughs>
หมุนให้เมืองเนี่ย
เอาอีหลังไปโชว์หุ่นโชว์หุ่นโชว์ดากให้เพื่อนมันกันนะไปหาหมดไป
นี่
ครับเบิ้งดากเลยครับนี่
อีกด้านหนึ่งนะครับเด้อ
ไป เบิ้งดากเลยครับ
เมืองไทย
ดากยังไง
มีตำหนิบางใดบ่
ผมมีตำหนิครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
เบิ้งดากเลยครับ ดากยังไงเจ้าเนื้อครับ
ข้างๆกันขายไปเนี่ย
ตัวนี้ขายแล้วครับขายแล้ว
เท่าใดเราจังสี่ครับ
ขายไป30,000 กว่าครับ
ในนี่ก็30,000 กว่านะครับนะเกรด30,000 กว่า นี่
ครับนี่ครับมาตัวหนึ่งนี่กับเจ้าเนื้อกันครับนี่
ไทย
นี่ครับ
ให้พี่น้องชมนำ
กับตัวคุณครับนี่ บอกกับ
เท่าใดครับนี่
เปิดบอกกับไปเลย
เปิดไว้110,000เอาไม้ให้
ครับ
มานำกันเนาะ
ครับมาทำกันครับ
ทีมงานเดียวกัน จังไดก็เอาฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนำก็ได้
086ครับ
ครับ
010 0468ครับ
ครับซื้อห้อยหยังก็
ห้อยบินครับ
ห้อยบินเอ้าในบอลนี่บินบอระบือเนาะ
ครับ กับบินบลเบือกันครับ
<laughs> ครับอันนี้ก็แซวเล่นนะครับเนาะอ้าวเปิดไว้เท่าใดก็
ครับ เปิดไว้110,000ครับ
110,000
สูง134 ครับ
สายใด
สายพัฒนาครับผม
พออีหยังก็
พอกลมครับ
พอกลม
ครับ
สูงหลายปานใดก็
134ครับ
134พี่น้อง134ผสมไปนี่
บ่ครับทองว่าง
ยังอยู่เอามือขามือเล็บนะครับเด้อ สวยๆแสนเท่าไหร่
110,000ครับ
110,000ต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้อีกครับบอกกันได้เบิดมือครับ
ต่อได้อีก หมุนให้นะครับหมุนให้เมืองเนี่ยผมสิยืนมุมเดียว พี่น้องชมนะครับเด้อ นี่ถ่าย สูงสูงสูง น่าสนใจครับพี่น้อง ลองติดต่อเขามาเมืองมาต่อรองกับมึงเลยครับเด้อ หมุนมาอีกครับด้านนี้
เดี๋ยวเอามาเข้าประกวด
<laughs> ครับครับ พี่น้องสิรอให้ เขาประกวดก็มีอยู่นี่ครับนี่เอาอีกเมืองมุมหนึ่ง เป็นจังไดเขากินอาหารบ่กินหัวอาหารบ่
กินบ้านเนาะเด็กครับ
กินหญ้าเฟียง
ไอ้หญ้ากินหญ้ากินหญ้ากินเฟี้ยงครับเลี้ยงง่ายครับตัวนี้
อ๋อหญ้าเฟียงซื่อเนาะ
ครับไม่ได้เรียนหัวอาหารครับ
บ่ได้ใส่หัวอาหารพี่น้องเมืองโครงสร้างดีๆใหญ่ๆนะครับเด้อในราคาแสน โพ นี่เอาไปพัฒนาต่ออายุยังหน่อยอยู่ เหลือมีตัวใดอีก
เดี๋ยวตัวนี้
มาน้ำกันบ่
เอา
มาน้ำกันเอาต่อไม่รถครับเอา พี่น้องจากบอระบือครับ
ฮะ
เอาบอกพี่น้องเนี่ยห้อยยังก็
ห้อยกิดครับ
ห้อยจิตเนาะเบอร์โทรครับ
ครับผม 098 646 8270ครับ
ครับห้อยจิตก็เคยลงอยู่เนาะลงช่องอยู่เนาะ
เคยอยู่ครับเคยอยู่
ครับเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดเลย15ครับ
15
แม่นครับลูกสาว ล้าน
แม่สาวอยู่แม่นบ่นี่
แม่นครับลูกสาว1,500,000
ลูกสาว1,500,000มีเอกสารหยังบ่หรอครับ
ครับ บอครับบอ
บ่มีเนาะ
ครับผม
ลูกสาว1,500,000จักเดือนแล้ว
ป่วยที่20 เดือน
20อยู่เนาะ
ครับ20 ถึง 2 ปีนี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละ
อยู่เกณฑ์อยู่2 ปี
ครับผม
พี่น้องกับเมืองจากเขาจากนี่แล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับ ขึ้นไปมีอาการขึ้นเป็นสัตว์ไป
ขึ้นครับมือนี้ก็ขึ้น
มื้อนี้ขึ้นแสดงว่ารอบขึ้นมื้อนี้เตี่ย
แม่นครับขึ้นแล้วมือนี้ก็ขึ้น
ครับพี่น้องเริ่มขึ้นแล้วนะครับเด้อ
ทางผมว่าท่านไหนทับอยากให้เจ้าของไว้เพิ่นเอาไปใส่พลอยเดียวเลยนะ
ให้พี่น้องไปใส่เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้150,000ครับ
150,000ครับพี่น้องนี่เอาโอ้กกหางใหญ่ๆเด้อ นี่เจ้าเนื้อครับเจ้าเนื้อ นี่ เรท150,000นะครับเด้อก็สวยๆสมราคาสูงหลายปานใดก็
131บวกครับ
131บวก ครับอีกมุมหนึ่ง เริ่มเป็นสัตว์แล้วนะครับเด้อมื้อนี้ก็ขึ้น นี่สวยๆขอชมหน้าอีกแน่เมืองอัตลักษณ์ตาแต้มนะครับเนาะชัดเจน
ครับแต้มแก้มจ้ำชัด
ครับ
เขาก็ตกกันส่วนงาม
เขาตกคันสอนงาม
เมืองเอือกว่าเข้า
นี่เอิกมะพร้าวใหญ่ๆอ่องคอมีสองเนาะ
ครับผม
ถุงเท้ากำไลขาก็มีครบหมดทุกอย่างถือว่าครบอัตลักษณ์ควายงามเฮาเนาะ
ครับผม
นี่เจ้าเนื้อพร้อมครับราคานี่ก็ต่อรองได้อีกเนาะ
ได้ครับได้
ครับโทรมาถามห้อยจิตเมืองครับ ห้อยจิตขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ซื้อเจดครับอยู่เมืองพ้นเท่านี่แหละครับ 0954829015 ครับ
ครับ ครับผม ครับผมห้อยเจตก็ขาประจำคือกันเนาะ
เมื่อนี้ก็เอา ขาประจำครับขาประจำ
ครับ มือนี้มาจังใดก็
อันนี้ เอาสาว ลูกในท้องลูกแรกครับ ลูกแรก สีดอกเราสูง134
ลูกแรกอ้าวเดี๋ยวผมจูงให้ผมเมืองมุมนี้นะครับ
ไป
สูง134นะครับเด้อสีดอกเรา
ไปลูกไป
เดี๋ยวให้พี่น้องชมด้านหลังไปก่อน
ครับ พวงหางดีครับ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้ที่79ครับ
เปิดไว้79สูง 134
ครับ ที่ครับ
พี่น้องครับส่วนสูงสูงนะครับเด้อ
ครับพ่วงหางดีครับ
ผสมแล้วเนาะ
ผสมแล้วครับผสมได้
ท้องจักเดือนก็
ผสมเพิ่งผสมครับเพิ่งผสม
อ๋อเพิ่งผสม
ครับได้ประมาณ10 กว่ามือเลยล่ะครับ
เพิ่งผสม ประมาณ10กว่ามือแล้วหางก็
ของบิ๊กเบิร์ด พวกหางดี
งามเป็นผู้ดีเนาะ
เป็นพวก
บ่ดอกเนาะครับเนาะ
บอครับรับประกันดอกครับ
รับประกันดอกมีตำหนิบางอื่นบ่
บ่มีครับรับประกันตำหนิ
ประกันตำหนิพร้อมเลยครับเด้อในราคา79สูง 134
ครับ นะครับ
ราคานี่ก็ห้องเนาะ
ห้องครับห้อง
ราคาห้องราคาตั้งไว้
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้อีก นี่
ควายเชื่องเลี้ยงง่ายครับ ควายเชื่องเลี้ยงง่าย
ใส่ขอชมด้านหน้ามึงนะครับมึงหน้าเขา นี่หน้าเขา
ครับ
ลูกแรกลูกแรกโอ้ย ท้องดอกแม่ก็ได้สองลูกได้2 เดือน
ด้านหน้านะครับเด้อ สีดอกเรา
ครับ
เล็กบกพร้าวใหญ่ๆ เล็บนะครับ ใส่มีอีกบ่ครับเหมือนไป
นี่เด้คู่กันครับพี่น้องแฝดคนละฝา
ข้างๆกันนี่ก็แม่นเนาะเอาสีเดียวกันเลย
แฝดคนละฝา
สีดอกเราแฝดคนละฝาตัวนี้ก็ที่สูงหน่อยกว่านะครับเด้อ
100 กว่าครับ133
เป็นจะไดลูกจักโต
ตัวนี้ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้อง
อัตลักษณ์ดีโอบักพร้าวเล็บ
แสดงว่าตอนนี้ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้กับบ่มั่นใจครับว่าจะเดือนเพราะว่าเพิ่งเอามาคือกัน
โอ้บ่มั่นใจแต่ว่าท้อง
ครับ
แต่ประกันบ่ประกันท้องมัน บ่มั่นใจเนาะ
กะ บ่มั่นใจครับ
พี่น้องบ่มั่นใจก็อาจสิบ่ได้ประกัน
เรียบดี
แต่ลองมาคุยมันเปิดไว้เท่าใดตัวนี้
ราคาเดียวกันครับ
79
ครับผม
เปิดไว้ที่79นะครับเด้อยาวๆเด้อครับเด้อเจ้าเนื้อยาวๆตัวนี้
มาดู ตัวนี้สวยครับ
ลูกสองในท้อง โอ้
โอ้บอกผ้าใหญ่เล็บตีนเล็บงามพ่วงหางดีครับ
เจ้าเนื้อ
ตาแต้มแจ่มจ้ำเอกอัตลักษณ์ครบ
ครับ อัตลักษณ์ครบเลยครับเด้อตาแต้มก็ชัดเจน เมื่อมุมนี่ ร้อยเท่าไรก็30เท่าไรก็สูง
133ครับ
133ครับก็สิโตต่ำกว่าเมื่อกี้นี่นะเนาะ
ครับตามก็มันดีเส้นหนึ่ง
ครับ ประมาณเส้นหนึ่งมึงมุมนี่ครับ
ท่ายดีครับ
ถ่ายดีถ่ายสวยอ่างใหญ่
ควายอ่าง
พี่น้อง
เชื่องเลี้ยงง่ายครับ
อ่างใหญ่พร้อมยาวพร้อมนะครับเด้อ อ่างต้องบอกว่าก้นบาทเลยล่ะนี่
เล็บตีนเล็บน้อยงาม
เสียดายบ่มีลูกให้เห็นเนาะ
อันนี้ก็ครับ
เสียดายบ่มีลูกให้เห็นเนาะ
เนาะครับ
<laughs> ให้ลูก
เพิ่นว่าลูกตัวผู้เด้
เตี้ย
ครับ
เป็นลูกพ่ออย่างละโตออกไปเอามึงมุมนี่ครับพี่น้อง
ของไอ้สร้างอุดรครับ
โอ้สร้างอุดรโอ้นี่ได้ครับเด้อมุมไก่สองตัวเทียบกันมึงครับ
ครับ
เป็นแฝดคนละฝาจังว่าล่ะเนาะ <laughs> นี่ครับทั้งสองตัวราคาเดียวกัน
แฝดคนละฝา ครับผม
พี่น้องยกแพ็กไปนี่โอ้เขาฟาร์มสบายเลยเนาะ
แมนครับ
<laughs> ไปอยู่คู่กันเลย
ครับ
ครับ เอามีตัวใดนำเสนออีกวะ
นี่แหละควายพี่น้องอยู่น้ำกันเพิ่นสิอยู่น้ำกันตลอดนะ เพิ่นสิบ
ก็บ่ดูบ่ให้ดอกเนาะ
่ครับควายเชื่องเลี้ยงง่ายจับได้ขี้ได้ครับผม
ครับ ก็เมืองจากนี่ก็นิ่งดีอยู่เนาะ
ครับ
ครับผมก็กินหญ้าเฟียงเขาธรรมดาเนาะครับเนาะ
ธรรมดาครับบ่ได้หัวอาหารกิน
ถามเพื่อพี่น้องหาเทื่อพี่น้อง
ครับ
อยากหูเรื่องอาหารการกินครับเอารายละเอียดอย่างอื่นก็โทรมาถามห้อยเมืองเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ